ในวิดีโอนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปในคดีที่น่าเศร้าอย่างยิ่ง ซึ่งเปิดโปงถึงข้อบกพร่องลึกซึ้งในระบบยุติธรรมสิ่งที่เริ่มต้นจากการเป็นวันหยุดพักผ่อนกลับกลายเป็นเหตุฆาตกรรมโหดเหี้ยมและทิ้งไว้ซึ่งคำถามที่ไม่มีใครตอบได้นานนับทศวรรษมาเริ่มต้นกันเลยเวลานั้นเลยตี 3ไปแล้วของวันที่ 3 กรกฎาคมปี 1996 และดาน่าโรลินกำลังขับรถไปกับเพื่อนๆบนถนนหลังจากที่เขาไปเปิดเพลงเป็นดีเจที่คลับแห่งหนึ่งและส่งเพื่อนบางคนกลับบ้านเขากำลังจะพร้อมสำหรับการนอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่เพราะเขารู้สึกเหนื่อยล้าถนนเฟ อารีรีดรถนั้นมืดมิดและดาน่ากำลังเดินอยู่บนถนนที่เงียบสงัดเมื่อเขาเห็นบางสิ่งบางอย่างอยู่ไกลๆในแสงไฟหน้ารถของเขาในตอนแรกเขาคิดว่าเป็นซากสัตว์ที่ถูกรถชนแต่ดาน่ารู้สึกว่าเขาควรจะมองให้ใกล้ชิดกว่านี้ดังนั้นเขาจึงทำเช่นนั้นเขาจะไม่มีวันลืมเลือนสิ่งที่เขาเห็นในครั้งนั้นไปได้เลยอย่างน้อยก็มีหนึ่งชีวิตไม่ใช่สัตว์ตอที่กำลังดิ้นรนเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปเด็กผู้หญิงคนหนึ่งขดตัวเป็นก้อนกลมและพยายามที่จะพูดแต่เธอทำไม่ได้เธอสะอื้นให้เธอมองขึ้นมาที่ดาน่าด้วยน้ำตาที่ไหล หาบแก้มและอ้อนวอนเขาในความเงียบให้ช่วยชีวิตเธอทันทีนั้นเองเพื่อนๆของดาน่าก็วิ่งไปที่ตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ใกล้ที่สุดมันเป็นปี 1996 ซึ่งคนส่วนใหญ่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือดาน่าอยู่กับเด็กผู้หญิงคนนั้นมันคือสัญญาของเขาว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดีเด็กผู้หญิงคนนั้นยังคงร้องไห้แต่ดาน่าพยายามปลอบโยนเธอ โดยบอกเธอว่าความช่วยเหลือกำลังมาและทุกอย่างจะดีขึ้นในไม่ช้าเขาได้ยินเสียงหวอรถพยาบาลอยู่ไกลๆและเขาสัมผัสได้ถึงร่างกายของเด็กผู้หญิงคนนั้นที่เริ่มเย็นเยียบดาน่ารู้ทันทีว่าเธอจากไปแล้วเขาไม่รู้ชื่อของเธอด้วยซ้ำซึ่งก็คือรีเบคก้ามิดเดิลตันเขาไม่รู้เลยว่าเธออายุเพียง17ปีเท่านั้นเมื่อชีวิตของเธอถูกพรากไปเขายังไม่รู้ด้วยว่าเธอแค่มาพักผ่อนที่เบอร์มิวดาเพียงไม่กี่วันเท่านั้นครอบครัวมิดเดิลตันอาศัยอยู่ที่เบลวิออนทารีเบคก้ามีพี่ชายสองคนชื่อแมทธิวและมาร์คและพ่อแม่ ณของเธอชื่อซินดี้และเดฟมิดเดิลตันเธอเรียนที่โรงเรียนมัธยมเซนเทนเนียลของเบลวิลและได้รับการกล่าวขานว่าเป็นนักเรียนที่ดีรอบด้านรีเบคก้าชอบที่จะสนุกสนานและโดยทั่วไปเป็นคนที่มีความสุขมากแต่เธอก็เป็นคนที่ระมัดระวังมากด้วยลูกสาวของฉันเป็นคนเป็นมิตร แต่เธอฉลาดทันคนเดฟผู้เป็นพ่อกล่าวดังนั้นผมจึงไม่ต้องกังวลว่าเธอจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีทุกคนที่ทำงานกับเธอที่ปั๊มน้ำมันคิดว่ามันเป็นงานที่ดีที่สุดสำหรับเธอ เธอเป็นคนใจดีและช่วยเหลือและเธอมักจะยิ้มแย้มเสมอเมื่อเห็นใครบางคนรีเบคก้ามีกลุ่มเพื่อนมากมายเช่นกันเธอมักจะไปนอนค้างที่บ้านเพื่อนและเธอชอบใช้เวลากับครอบครัวไม่ว่าจะเป็นแค่ไปดูหนังหรือออกไปทานอาหารข้างนอกเธอยังสนใจที่จะอยู่กลางแจ้งเสมอเธอชอบเล่นสกีน้ำตกปลาและตั้งแคมป์มากกว่าที่จะต้องอยู่บ้านเฉยๆเธอชอบที่จะลองสิ่งใหม่ๆและพร้อมสำหรับการผจญภัยเสมอและถึงแม้ว่าพ่อแม่ของรีเบคก้าจะแยกทางกันเมื่อเธออายุ13ปีเธอก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งสองคนเธอไปพบพวกเขาบ่อยและเธอ เข้ากันได้ดีกับพี่น้องต่างพ่อแม่ของเธอด้วยจัสมินมีนเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของเธอตั้งแต่เธออายุ6 ขวบตั้งแต่วันที่พวกเขาพบกันทั้งสองคนนี้ก็แยกจากกันไม่ได้พวกเขาทำทุกอย่างด้วยกันและเป็นเหมือนพี่น้องมากกว่าเพื่อนด้วยเหตุนี้พ่อแม่ของรีเบคก้าจึงให้ของขวัญเธอเป็นรางวัลเมื่อเธอเรียนจบชั้นปีที่ 11แต่มันไม่ใช่ของขวัญธรรมดาเธอไปเบอร์มิวดากับเพื่อนสนิทของเธอจัสมินเป็นเวลา6 สัปดาห์นี่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับรีเบคก้าจริงๆรีเบคก้ารู้สึกตื่นเต้นกับการผจญภัยครั้งใหม่ในชีวิตของเธอ เธอชอบที่จะสนุกสนานและอยู่กลางแจ้งและเธอรู้ว่าเธอจะได้6 สัปดาห์ที่ดีที่สุดในชีวิตกับเพื่อนสนิทอยู่เคียงข้างเธอเบอร์มิวดาอยู่ห่างจากชายฝั่งนอร์ทแคโรไลนาประมาณ640 ไมล์ซึ่งเป็นระยะทางที่ยาวไกลจากทวีปอเมริกาเหนือซึ่งเป็นที่ที่รีเบคก้าอาศัยอยู่ในออนแทรีโอมันรู้สึกเหมือนว่าเธออาศัยอยู่อีกฟากโลกผู้คนไปที่นั่นเพื่อหาดทรายสีชมพูอากาศอบอุ่นและเกาะต่างๆ181 เกาะที่ประกอบกันเป็นหมู่เกาะนี่คือที่ที่รีเบคก้าและเพื่อนสนิทของเธอจะไปพักอยู่เป็นเดือนครึ่งพวกเธอจะไม่ได้อยู่คนเดียวโชคดีสำหรับ เบนจามินพ่อของเธอริกอาศัยอยู่ที่เบอร์มิวดากับแม่เลี้ยงของเธอและเธอมักจะไปเยี่ยมพวกเขาตราบใดที่มีผู้ใหญ่อยู่ดูแลพวกเธอจะปลอดภัยในขณะที่พวกเธอเล่นบนชายหาดถ่ายรูปและมีช่วงเวลาที่แสนสุขมันไม่ใช่ว่าพ่อแม่ของรีเบคก้าปล่อยให้เธอไปโดยไม่มีใครดูแลรีเบคก้ารู้สึกตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งนี้แต่เธอไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของเธอวัยรุ่นรีเบคก้าและจัสมินขึ้นเครื่องบินเก็บกระเป๋าและออกเดินทางไปยังเบอร์มิวดาเป็นเวลา6 สัปดาห์พวกเธอถ่ายรูปกันมากมายบางรูปถ่ายบนเครื่องบินไปเบอร์มิวดาบางรูปถ่ายบนชายหาดและบางรูปมีบ้านสีสันสดใสเป็นฉากหลังพวกเธอมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในการเดินทางในช่วง2 สัปดาห์แรกเด็กผู้หญิงทั้งสองสนุกสนานกันมากแต่ริกพ่อของจัสมินได้ตั้งกฎเกณฑ์บางอย่างเพื่อดูแลพวกเธอให้ปลอดภัยประการแรกเด็กผู้หญิงทั้งสองจะต้องไม่กลับบ้านช้าเกินเวลาที่กำหนดริกไม่อนุญาตให้เด็กผู้หญิงขี่จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์เพราะเขาคิดว่ามันอันตรายสำหรับพวกเธอและพวก เธออาจจะได้รับบาดเจ็บหากล้มริกปล่อยให้เด็กผู้หญิงสนุกสนานแต่เขาก็เฝ้าดูพวกเธอเหมือนพ่อแม่ที่ดีทุกคนจะทำเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนมาถึงรีเบคก้าได้กล่าวคำอำลาให้กับวัย 16 ปีที่แสนหวานและความสุขของการเป็นวัย 17 ปีเดือนมิถุนายนสิ้นสุดลงและเดือนกรกฎาคมก็มาถึงทันทีในวันที่ 2 กรกฎาคมปี 1996 เด็กผู้หญิงทั้งสองจะไปพบกับกลุ่มเด็กผู้ชายที่บาร์ชื่อไวท์ฮอสแทเวิร์นริกไปส่งเด็กผู้หญิงทั้งสองและรู้ว่าพวกเธอจะอยู่กับเด็กผู้ชาย ดังนั้นรีเบคก้าและจัสมินจึงไม่ได้แอบไปพบพวกเขาเด็กผู้ชายเหล่านั้นอยู่ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนที่เบอร์มิวดาพวกเขามาจากสหราชอาณาจักรพวกเขาสนิทกันอย่างรวดเร็วเพราะอายุใกล้เคียงกันเด็กผู้หญิงทั้งสองต้องกลับบ้านภายใน1 นาฬิกาแต่ปาร์ตี้ยังคงดำเนินต่อไปที่บ้านของเด็กผู้ชายคนหนึ่งจนเกือบเที่ยงคืนอย่างไรก็ตามรีเบคก้าและจัสมินไม่เข้าใจ ว่ามันดึกแค่ไหนแล้วเด็กผู้หญิงทั้งสองกลัวว่าจะถูกริกตำหนิเพราะมันเลยเที่ยงคืนไปแล้วพวกเธอไม่อยากโทรหาริกเพราะเขามักจะพูดถึงเรื่องเวลาเคอร์ฟิวและการไม่ใส่ใจเวลาเสมอดังนั้นพวกเธอจึงตัดสินใจโทรเรียกแท็กซี่แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรพวกเธอโทรเรียกแท็กซี่แต่หลังจากผ่านไปกว่า1 ชั่วโมงก็ยังไม่มีวี่แววของแท็กซี่เลยเด็กผู้หญิงทั้งสองยืนอยู่ข้างนอกบ้านของเด็กผู้ชายและโทรเรียกบริการแท็กซี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่มันก็ไม่เคยมาเวลา 3 นาฬิการีเบคก้าและจัสมินกำลังรออยู่ริมทางเท้าเมื่อมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขับผ่านไปดีนคนขับจอดรถและเริ่มพูดคุยกับเด็กผู้หญิงทั้งสองดีนไม่ได้อันตรายและเขายังเสนอที่จะขับรถพาเด็กผู้หญิงทั้งสองกลับบ้านด้วยซ้ำแต่ในขณะเดียวกันผู้ชายสองคนบนรถจักรยานยนต์อีกคันก็ขับมาจอดข้างหน้าทั้งสามคนพวกเขาทั้งหมดเริ่มพูดคุยกันและคนขับรถจักรยานยนต์คันที่สองดูเหมือนจะสนใจรีเบคก้าอย่างแท้จริงฉันเห็นผู้ชายคนนั้นเล่นกับสร้อยคอของรีเบคก้าซึ่งฉันให้เธอเป็นของขวัญตอนนั้นเองที่ผู้ชายสองคนนั้นเสนอที่จะขับรถพาเด็กผู้หญิงทั้งสองไปไหนสักแห่งรีเบคก้าและจัสมินไม่ได้ขึ้นซ้อนท้ายทันทีคนเหล่านี้น่ากลัวเด็กผู้หญิงทั้งสองรู้ว่ามันไม่ปลอดภัยที่จะนั่งรถไปกับคนแปลกหน้าแต่พวกเธอคิดว่ามันเป็นทางกลับบ้านทางเดียวของพวกเธอและตกลง หลังจากถูกชักชวนหลายครั้งดีนจัสมินรีเบคก้าและผู้ชายอีกสองคนขึ้นซ้อนท้ายโดยจัสมินนั่งกับดีนและพวกเขาเริ่มขับรถออกไปในช่วงหนึ่งจัสมินอ้อนวอนให้ดีนขับรถช้าลงเพราะเธอกลัวและดีนก็ทำตามแต่คนขับอีกสองคนก็เร่งความเร็วขึ้นอย่างรวดเร็วและเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งและจัสมินกับดีนก็คลาดสายตาจากรถจักรยานยนต์คันนั้นและในที่สุดก็คลาดสายตาจากรีเบคก้าหลังจากนั้นไม่นานจัสมินก็กลับถึงบ้านเธอคิดว่ารีเบคก้าจะอยู่ที่นั่นด้วยแต่เธอไม่อยู่เธอตรวจดูทุกที่และแม้แต่รออยู่ 2-3 นาทีก่อนที่ความเครียดและความกลัวจะครอบงำเธอเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องปลุกพ่อของเธอและบอกเขาว่ารีเบคก้ายังไม่กลับบ้านริกลุกขึ้นทันทีและทั้งสองก็ขึ้นรถพวกเขาตะโกนเรียกชื่อรีเบคก้าไปตามถนนต่างๆโดยหวังว่าเธอจะอยู่ที่ไหนสักแห่งแต่เธอไม่อยู่พวกเขายังเห็นรถพยาบาลคันหนึ่งด้วยจัสมินรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่พวกเขาก็ยังคงมองหารีเบคก้าต่อไป ถึงแม้ว่าจัสมินจะไม่รู้ตัวแต่ลางสังหรณ์ของเธอนั้นถูกต้องพวกเขามองหารีเบคก้าตลอดทั้งคืนแต่ก็หาไม่พบริกโทรแจ้งตำรวจทันทีเพื่อบอกว่ารีเบคก้ามิดเดิลตันอายุ 17 ปีหายตัวไปอย่างไรก็ตามตำรวจจะไม่รับแจ้งความคนหายเพราะรีเบคก้าหายตัวไปไม่ถึง 24 ชั่วโมงหลายคนเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนทุกคนรู้ว่ากฎ 24 ชั่วโมงไม่ใช่กฎหมายจริงๆแต่คุณจะทำอย่างไรได้ถ้าตำรวจไม่รับแจ้งความมันอาจจะเลย 24 ชั่วโมงไปแล้วอย่างน้อยก็กว่าจะติดต่อทนายความหรือผู้บังคับบัญชาระดับสูงได้แต่ก่อนที่ริกจะได้พูดอะไรโต้แย้งสิ่งที่ตำรวจพูดเขาก็ถูกตัดบทและถูกพักสายตำรวจบอกริกว่าพวกเขาต้องไปที่ถนนเฟอร์รี่รีดเพื่อหารีเบคก้าหลังจากที่เหมือนกับว่ามันนานชั่วนิรันดร์ฉันคิดว่ามันแปลกเล็กน้อยที่ตำรวจบอกเพื่อนของเหยื่อว่าพวกเขาจะไปสืบสวนที่ไหนแต่บางทีอาจจะมีอะไรมากกว่าเรื่องราวที่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะก็ได้เราไม่มีทางรู้แต่ริกและจัสมินไม่เสียเวลาที่จะไปที่นั่นจัสมินรู้สึกประหม่าจนแทบขาดใจเธอถามคำถามพ่อของเธอเป็นล้านคำถามทุกวินาทีและสถานการณ์ดูไม่ดีเลยเมื่อพวกเขาไปถึง พื้นที่นั้นมีตำรวจเทปสีเหลืองและไฟสีแดงและสีน้ำเงินเต็มไปหมดขณะที่ริกเดินไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกให้จัสมินอยู่ในรถเอาเป็นว่าร่างกายของริกเต็มไปด้วยความ หวาดกลัวไม่พบเบกกี้อยู่บนพื้นมีเพียงถุงซิปสีดำขนาดใหญ่มันเป็นถุงสำหรับใส่ศพทันทีที่ริกไปถึงที่เกิดเหตุตำรวจถามเขาว่าเขาสามารถช่วยพวกเขาหาว่าเด็กผู้หญิงที่ตายแล้วนั้นเป็นใครได้หรือไม่ริกตกลงแต่ทันทีที่พวกเขาเข้าใกล้ถุงริกก็ทรุดตัวลงคุกเข่าเพราะเขาเห็นรีเบคก้าซึ่งเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บสาหัสริกตั้งใจที่จะดูแลรีเบคก้าและจัสมินให้ปลอดภัยแต่เขาไม่รู้ว่าจะบอกข่าวร้ายกาจนี้กับพ่อแม่ของรีเบคก้าได้อย่างไรเขารู้สึกเสียใจอย่างมากเต็มไปด้วยความอับอายและบอบช้ำทางจิตใจริกคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาที่จะดูแลรีเบคก้าให้ปลอดภัยแต่เขาล้มเหลวพ่อแม่ของรีเบคก้ากำลังเผชิญกับความหวาดกลัวที่เลวร้ายที่สุดที่พวกเขาเคยมีมันเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับพ่อแม่ทุกคนที่จะปล่อยให้ลูกสาวตัวน้อยไปเที่ยวแต่การได้ยินว่าลูกสาวของพวกเขาถูกฆ่าอย่างโหดร้ายและไร้เหตุผลในทริปที่ควรจะเป็นของขวัญวันเกิดจากพวกเขาเป็นสิ่งที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมเลือนพ่อแม่ของรีเบคก้ารู้สึกตกใจงุนงงและสับสนในเวลาเดียวกันในตอนแรกพวกเขาไม่อยากเชื่อในสิ่งที่พวกเขาได้ยินแต่เมื่อความจริงกระแทกเข้ามาพวกเขาก็รู้ว่าชีวิตของพวกเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้ค่ำคืนที่สนุกสนานกลายเป็นน่ากลัวเช่นนี้ ใครทำร้ายรีเบคก้าด้วยวิธีนี้ใครพบรีเบคก้าสำคัญกว่ามันเป็นคนแปลกหน้าอีกครั้งดีเจในพื้นที่ชื่อดาน่าโรลินกำลังขับรถลงถนนเฟอร์รี่ประมาณ 3:30 น.เมื่อเขาทับอะไรบางอย่างข้างถนนและต้องเหยียบเบรกอย่างแรงเมื่อเขาเข้าไปใกล้เขาเห็นว่าเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ยังมีชีวิตอยู่ฉันหมายความว่าสาหัสจริงๆเธอได้รับบาดเจ็บทั่วใบหน้าและลำคอและเธอหายใจลำบากสิ่งที่เด็กผู้หญิงคนนี้ต้องเผชิญนะน่ายากที่จะบรรยายแววตาของเด็กผู้หญิงคนนั้นยังคงติดตรึงอยู่ในใจเขาฉันรู้สึกตกใจกับความเจ็บปวดและความน่าสะพรึงกลัวดาน่ารู้ว่าเธอต้องการความช่วยเหลือถึงแม้ว่าเธอจะพูดอะไรไม่ได้ก็ตามจากนั้นเขาก็กดแผลของเธอไว้ในขณะที่เพื่อนๆของเขาโทรขอความช่วยเหลือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเศร้าโศกดาน่าบอกให้เธออยู่กับเขาเพราะความช่วยเหลือกำลังมาแต่เธอได้ รับบาดเจ็บเกินเยียวยาดาน่าเห็นลมหายใจสุดท้ายออกจากร่างของเธอเด็กผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตจากบาดแผลของเธอไม่มีชีพจรแล้วตอนนั้นเองที่ตำระวอจะและหน่วยกู้ภัยมาถึงคุณจำได้ไหมว่ารถพยาบาลขับผ่านริกและจัสมินไปแน่นอนว่ามันกำลังตรงไปหารีเบคก้าเจ้าหน้าที่สืบสวนพูดคุยกับจัสมินเพื่อลำดับเหตุการณ์ในคืนที่รีเบคก้าหายตัวไปเธอเล่าให้พวกเขาฟังเกี่ยวกับการพลัดหลงหลังจากนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปกับคนแปลกหน้าสองคนตำรวจรู้ว่าชายลึกลับสองคนนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดดีนักขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียวที่พาจัสมินไปส่งสามารถจดจำผู้ชายสองคนที่พารีเบคก้าท้ายไปได้พวกเขาคือจัสติส สมิธอายุ 17 ปีและเคิร์กมันดี้ อายุ 21 ปีชายอีกคนหนึ่งออกมาให้การว่าเขาเห็นผู้ชายสองคนที่มีเลือดเต็มตัวอยู่ในจุดเดียวกับที่พบศพของรีเบคก้าในภายหลังชายคนนั้นรู้ว่าผู้ชายสองคนนั้นคือเคิร์กและจัสติสด้วยดูเหมือนว่าคดีนี้จะปิดฉากแล้วมีพยานมากมายและผู้ต้องสงสัยก็ถูกระบุชื่อแล้วรีเบคก้าจะได้รับความยุติธรรมที่เธอควรได้รับน่าเศร้าที่กองกำลังตำรวจเบอร์มิวดาทำผิดพลาดในการสืบสวนและทุกสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นนี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการตัดสินใจผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าศพของรีเบคก้าถูกนำไปชันสูตรและผลการชันสูตรก็น่าสยดสยองเธอมีบาดแผลมากกว่า 30 แห่งและสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นคือมีคนข่มขืนเธอมันทำให้ฉันปวดใจที่จะคิดถึงสิ่งที่รีเบคก้าต้องเผชิญในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเธอศพถูกส่งไปตรวจ DNA ที่พบในร่างกายของรีเบคก้าแต่นี่คือจุดที่ตำรวจเบอร์มิวดาทำผิดพลาดครั้งใหญ่ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ตำรวจมั่นใจว่าจัสติสบังคับขืนใจรีเบคก้าเจ้าหน้าที่สืบสวนคิดว่าจัสติสเป็นคนทำร้ายเคิร์กในขณะที่เคิร์กแค่ช่วยเหลือเขาไม่ชัดเจนว่าพวกเขามาถึงข้อสรุปนั้นได้อย่างไรไม่มีหลักฐานใดๆสนับสนุนข้อสรุปนั้น หนเลยตำรวจแค่คาดเดาด้วยเหตุผลที่ไม่ชัดเจนดังนั้นตำรวจจึงไม่รอผล DNA ที่จะกลับมาเพื่อพิสูจน์ 100% ว่าใครข่มขืนรีเบคก้าแทนที่จะเป็นเช่นนั้นพวกเขายื่นข้อเสนอลดโทษให้กับเคิร์กเคิร์กถูกขอให้รับสารภาพว่าเป็นผู้สมรู้คิดหลังจากเกิดเหตุและเป็นพยานปรักปรำจัดในศาลเคิร์กตกลงกับข้อเสนอนี้ซึ่งหมายความว่าเขาติดคุกเพียง 5 ปีเท่านั้นถ้าคุณคิดว่ามันแย่แล้วยังมีอีกปรากฏว่าผล DNA แสดงให้เห็นว่า DNA ที่พบในร่างกายของรีเบคก้าเป็นของเคิร์กดังนั้นจึงเป็นไปได้มากว่าเขาเป็นคน ข่มขืนรีเบคก้าไม่ใช่จัสติสแต่เคิร์กตำรวจได้ลงนามในข้อตกลงลดโทษไปแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดพลาดคดีในศาลสิ้นสุดแล้วดังนั้นเคิร์กจึงไม่สามารถรับโทษที่แตกต่างออกไปได้ไม่ว่าเขาจะทำอะไรลงไปก็ตามนั่นไม่ใช่ทั้งหมดจัสติสผู้สมรู้คิดถูกปล่อยตัวไปเพราะ DNA เป็นของเคิร์กเขาจึงสามารถจากไปโดยไม่ต้องถูกดำเนินคดีแน่นอนว่าประชาชนโกรธเคืองมากทีละขั้นตอนเจ้าหน้าที่กำลังทำเรื่องนี้ผิดพลาดและประชาชนก็โกรธแค้นพวกเขาไม่ต้องการให้ผู้ชายรุนแรงสองคนพ้นผิดจากการฆ่าเด็กผู้หญิงตัวเล็ก ฮ่าที่ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้พวกเขาพยายามให้ตำรวจตั้งข้อหาฆ่าคนตายทั้งคู่แต่ภายใต้กฎหมายห้ามดำเนินคดีซ้ำบุคคลหนึ่งไม่สามารถถูกดำเนินคดีสองครั้งสำหรับอาชญากรรมเดียวกันได้เคิร์กติดคุก5 ปีและเขาไม่สามารถถูกตั้งข้อหาอีกเพราะไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดจัสติสพวกเขาไม่สามารถตั้งข้อหาอะไรเขาได้เลยมีร่องรอยว่ามีคนสองคนรับผิดชอบต่อการทำร้ายและการตายที่น่าสยดสยองของรีเบคก้าแต่ไม่มีอะไรหนักแน่นพอที่จะสนับสนุนข้อกล่าวหาเหล่านี้ได้เช่น DNA ของจัสติสที่แย่กว่านั้นคือทางการไม่ ได้ใช้เคิร์กเป็นพยานในการพิจารณาคดีของจัสติสตามที่วางแผนไว้ เพราะผู้พิพากษาไม่ไว้วางใจพยานข้อตกลงลดโทษ ไม่เป็นผลมันทั้งหมด จะทำให้คุณสับสนฉันไม่เข้าใจจริงๆว่ากรมตำรวจแห่งหนึ่งจะทำผิดพลาดมากมายได้อย่างไรนี่มันโง่เขลายิ่งกว่าครั้งที่แล้วเสียอีกเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ในคดีนี้ทนายฝ่ายจำเลยกล่าวว่าคดีอ่อนแอและหลักฐานทั้งหมดก็อ่อนแอ พวกเขาสามารถชักจูงคณะลูกขุนให้ยกฟ้องจัสติสและเขาก็เป็นอิสระคำตัดสินทำลายหัวใจของครอบครัวมิดเดิลตันดูเหมือนว่าหนึ่งในฆาตกรรอดพ้นไปได้ โดยไม่มีผลตามมาฉันไม่แน่ใจว่า 5 ปีที่เคิร์กต้องโทษนั้นถือเป็นการลงโทษ หรือไม่ครอบครัวมิดเดิลตันไม่ยอมแพ้พวกเขายื่นอุทธรณ์หลายครั้งและทำงานอย่างหนักเพื่อให้มีการพิจารณาคดีใหม่ พวกเขาพยายามตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายและลักพาตัวด้วยซ้ำพวกเขายังพยายามติดต่อกับชีรีบูธซึ่งเป็นหนึ่งในทนายความด้านสิทธิมนุษยชนที่มีชื่อเสียงที่สุดในสหราชอาณาจักรแต่น่าเสียดายที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่สืบสวนในเบอร์มิวดาหยิบคอ ดีที่ชัดเจนมาม้วนเก็บและซุกซ่อนไว้ภายใต้ความไร้ความสามารถของพวกเขาจากนั้นพวกเขาก็สามารถมองหน้าผู้คนและพูดว่าดูสิเราไขคดีฆาตกรรมได้ในเวลาอันรวดเร็วทั้งหมดนี้ทำไปเพื่อรักษาความรู้สึกที่ดีของผู้คนที่มีต่อกองกำลังตำรวจไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไรก็ตามตำรวจรู้สึกอับอายและขยะแขยงกับสิ่งที่พวกเขาทำช่างเป็นการปกป้องภาลักษณ์ของพวกเขาเสียจริงแต่เรื่องราวยังไม่จบสถานการณ์กำลังเลวร้ายลงซินดี้แม่ของรีเบคก้าขอให้ตำรวจเบอร์มิวดาจ่ายเงินให้พวกเขา100,000 ดอลลาร์เพราะการสืบสวนที่ ไร้ประสิทธิภาพของพวกเขาก่อให้เกิดความเครียดที่เลวร้ายที่สุดแก่พวกเขาในที่สุดครอบครัวมิดเดิลตันได้รับเงินเท่าไหร่ จำนวนที่น่าเหลือเชื่อคือ 2,840 ดอลลาร์คุณอาจคิดว่าฉันลืมศูนย์ไปหนึ่งหรือสองตัวแต่ฉันไม่ได้ทำนี่คือจำนวนเงินที่ตำรวจมอบให้กับครอบครัวมิดเดิลตันอย่างแม่นยำความเศร้าโศกของครอบครัวต่อการเสียชีวิตของลูกสาวของพวกเขามีค่าน้อยกว่า 3,000 ดอลลาร์เพื่อรักษาความสงบตำรวจเบอร์มิวดาพยายามหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อเอาผิดเคิร์กมันดี้และจัสติส สมิธปรากฏว่าเคิร์กได้รับการประกาศ อันตัวในข้อหาปล้นทรัพย์โดยใช้อาวุธในขณะที่เขาและจัสติสพบกับรีเบคก้ากล่าวอีกในหนึ่งคนเหล่านี้เลวร้ายพวกเขามีปัญหาทางกฎหมายมาก่อนที่จะทำร้ายและฆ่ารีเบคก้าเคิร์กได้รับโทษจำคุกเพิ่มอีก15ปีในข้อหาปล้นทรัพย์ในที่สุดเรื่องทั้งหมดก็น่าขันในตอนนี้5ปีสำหรับการปล้นและฆ่าเด็กผู้หญิงอายุ17ปีและ15ปีสำหรับการข่มขืนเธอจนถึงตอนนี้เคิร์กมันดี้ไม่ได้อยู่ในคุกอีกต่อไปเพราะเขาถูกส่งตัวกลับไปยังจาเมกาซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขามีฆาตกรหลบหนีอยู่ในจาเมกาและฉันไม่อยากคิดเลยว่าเขา จะทำอะไรอยู่แล้วจัสติสล่ะอีกคนหนึ่งนะ เขาไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์หรือผู้ช่วยเช่นกัน เพราะจัสติสถูกจับกุมในปี 2003 ในข้อหาใช้อาวุธทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งนอกคลับ เขาได้รับโทษจำคุก 18 เดือนสำหรับอาชญากรรมของเขานั่นคือ 15 ปีสำหรับการทำร้ายผู้หญิง ซึ่งมันเลวร้ายพอๆกันฉันหวังว่าผู้หญิงที่น่าสงสารคนนั้นจะดีขึ้นหลังจากนี้แล้วเขาได้รับโทษอะไรสำหรับการตายของรีเบคก้าไม่ถึงปีไม่ได้รับอะไรเลยคุณจะรู้สึกตกใจและเศร้าในเวลาเดียวกันเมื่อคุณดูวิดีโอนี้ตำรวจทำคดีฆาตกรรมผิดพลาดได้อะ อย่างไรถึงขนาดนั้น ฉันเข้าใจเบอร์มิวดาไม่ได้มีอัตราการเกิดอาชญากรรมที่สูงมากนักดังนั้นตำรวจอาจจะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเมื่อมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นตลอดชีวิตที่เหลืออยู่เดฟและซินดี้จะไม่มีลูกสาวของพวกเขาอีกต่อไปริกต้องรับมือกับความรู้สึกผิดและความรู้สึกที่เลวร้ายตลอดเวลาเพราะเขายังคงรู้สึกเหมือนจะเป็นลมทุกครั้งที่เขาคิดถึงเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองนี้จัสมินเพื่อนสนิทที่สุดของรีเบคก้าเสียชีวิตคนที่เหมือนพี่สาวจัสมินต้องเผชิญกับความซึมเศร้าความรู้สึกผิดของผู้รอดชีวิตความรู้สึกผิดปกติและความรู้สึกอื่นๆเกือบทุกอย่างที่คุณคิดออกสำหรับดาน่าคนแปลกหน้าที่ใจดีที่อยู่กับรีเบคก้าตอนที่เธอเสียชีวิตเขาจะจดจำภาพที่เธอนอนอยู่บนถนนเย็นเยียบไร้ที่พึ่งและเปล่าเปลี่ยวเหมือนกับคนที่รักรีเบคก้าคนอื่นๆดาน่าจะไม่มีวันลืมเธอในรายการหนึ่งดาน่าพูดถึงการตั้งชื่อลูกสาวของเขาว่ารีเบคก้าเพื่อเป็นเกียรติแก่ความทรงจำของเธอเขารู้สึกเสียใจที่เขาไม่สามารถช่วยเธอไว้ได้แต่เขาสัญญาว่าจะจดจำเรื่องราวของเธอตลอดไปและทำให้แน่ใจว่ารีเบคก้าจะไม่ถูกลืมเลือนทุกคนที่รี เบคก้าพบเจอเปลี่ยนแปลงไปด้วยเธอและการเปลี่ยนแปลงนั้นยังคงดำเนินต่อไปแม้ว่าเธอจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตามพิธีศพของรีเบคก้าจัดขึ้น6วันหลังจากเธอเสียชีวิตพร้อมด้วยเพื่อนๆครอบครัวและคนที่รักผู้คนจำนวนมหาศาลมารวมตัวกันเพื่อปลอบโยนครอบครัวของเธอและมอบกำลังใจความรักและไหลให้พวกเขาได้พิงความเมตตาของชุมชนที่มีต่อครอบครัวมิดเดิลตันนั้นเข้มแข็งมากคนแปลกหน้ามากมายมารวมตัวกันเพื่อให้ครอบครัวมิดเดิลตันรู้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียวพวกเราทุกคนโกรธพวกเราทุกคนขุ่นเคืองพวกเร หาทุกคนโกรธแค้นอย่างมากที่แมลงตัวเล็กๆที่ไร้ค่าเหล่านี้สามารถทำลายชีวิตของคนอื่นได้และยังไม่ถูกจับกุมหรือลงโทษด้วยซ้ำขอบคุณสำหรับการรับชั่วโมงหากคดีนี้ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจโปรดกดไลค์กดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนสำหรับคดีอาชญากรรมจริงอื่นๆที่สมควรได้รับการรับฟังแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในความคิดเห็นคุณคิดว่าความยุติธรรมได้รับตอบสนองอย่างแท้จริงหรือไม่จนกว่าจะถึงครั้งหน้าโปรดรับทราบข้อมูลปลอดภัยและอย่าหยุดที่จะแสวงหาความจริงความโกรธแค้นและความเศร้าโศกปกคลุมไปทั่วชุมชนผู้คนรู้สึกขุ่นเคืองกับความล้มเหลวของระบบยุติธรรมพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมฆาตกรถึงสามารถหลบหนีการลงโทษได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ความทรงจำของรีเบคก้ายังคงสดใหม่ในใจของทุกคนที่รู้จักเธอรอยยิ้มที่สดใสของเธอความใจดีและความกระตือรือร้นในชีวิตยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของเพื่อนและครอบครัวการสูญเสียเธอไปอย่างกระทันหันและโหดร้ายทิ้งไว้ซึ่งรอยแผลที่ลึกซึ้งในหัวใจของพวกเขา ควนทุมชายหนุ่มที่พบศพของรีเบคก้าไม่สามารถลืมเลือนภาพที่น่าสยดสยองที่เขาได้เห็นในคืนนั้นด้วยความหวาดกลัวและความรู้สึกหมดหนทางยังคงตามหลอกหลอนเขาเขารู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยชีวิตเธอไว้ได้แม้ว่าเขาจะรู้ว่าเขาทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วก็ตามเหตุการณ์นั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาลทำให้เขามีความอ่อนไหวต่อความเจ็บปวดของผู้อื่นมากขึ้น ความอัปยศที่เกิดขึ้นจากความไร้ประสิทธิภาพและความผิดพลาดของตำรวจเบอร์มิวดากลายเป็นตราบาปที่ฝังลึกในประวัติศาสตร์ของหน่วยงานความไม่ไว้วางใจและความโกรธเคืองจากสาธารณชนกัดกร่อนความเชื่อมั่นที่ประชาชนเคยมีต่อกระบวนการยุติธรรมเรื่องราวของรีเบคก้ากลายเป็นสัญลักษณ์ของความอยุติธรรมและความล้มเหลวของระบบ วิญญาณที่ไม่สงบของรีเบคก้าวงเวียนอยู่ในความทรงจำของผู้ที่รักเธอความเจ็บปวดและความขมขื่นของการถูกพรากชีวิตไปก่อนวัยอันควรยังคงก้องกังวานอยู่ในความเงียบความปรารถนาที่จะได้รับความอยุติธรรมยังคงลุกโชนอยู่ในใจของครอบครัวและเพื่อนฝูงพวกเขาปฏิเสธที่จะปล่อยให้เรื่องราวของเธอถูกลืมเลือน คำอธิษฐานกระซิบในภาษาอีสานที่อาจเป็นคำพูดสุดท้ายของรีเบคก้าก่อนที่ความโหดร้ายจะมาถึงตัวเธอเป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้แต่ความหวาดกลัวและความสิ้นหวังในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเธอเป็นสิ่งที่สามารถสัมผัสได้จี้พระเครื่องที่เธออาจจะกำไว้แน่นในมือที่สั่นเทาเป็นพยานเงียบต่อความทรมานที่เธอได้รับข้อความที่พิมพ์ค้างไว้ครึ่งครึ่งกลางกลางถึงแม่ของเธอเป็นภาพสะท้อนที่เจ็บปวดของชีวิตที่ถูกตัดขาดอย่างกระทันหัน เลือดที่ไหลนองผสมกับกาแฟเย็นที่อาจจะหกเลอะเทอะในที่เกิดเหตุเป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวและขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงความหวานและความขมของกาแฟผสมกับความรุนแรงและความตายของเลือดสร้างความรู้สึกขยะแขยงและหดหู่อย่างบอกไม่ถูก แมลงที่ไต่ตอมพระเครื่องของเหยื่อเป็นสัญลักษณ์ที่น่าเศร้าของการเสื่อมสลายและการสูญเสียสิ่งที่เคยเป็นเครื่องรางและที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจกลับกลายเป็นที่รวมตัวของสิ่งมีชีวิตที่กัดกินซากศพกลิ่นสารเคมีของยากำจัดศพที่อาจถูกใช้เพื่ออำพรางร่องรอยเป็นกลิ่นที่รุนแรงและน่ารังเกียจที่บ่งบอกถึงความชั่วร้ายและความเย็นชาของผู้กระทำแรงงานต่างด้าวที่อาจถูกเอารัดเอาเปรียบในสังคมที่ซับซ้อนของกรุงเทพอาจเป็นกลุ่มคนที่เปราะบางและตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมได้ง่ายตลาดมืดจตุจักรที่มีการซื้อขายสินค้าผิดกฎหมายอาจเป็นแหล่งที่มาของอาวุธหรือสารเสพติดที่ใช้ในการก่ออาชญากรรมวงการพนันใต้ดินที่มีการแข่งขันและความขัดแย้งอาจเป็นมูลเหตุของความรุนแรงและการ ฆาตกรรม ควนทุมผู้มีบาดแผลในใจจากเหตุการณ์เลวร้ายในวัยเด็กที่วัดอาจมีความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจต่อความเจ็บปวดของเหยื่อมากกว่าคนอื่นๆ ความอัปยศจากการทุจริตของตำรวจอาจทำให้เจ้าหน้าที่บางคนรู้สึกสิ้นหวังและหมดศรัทธาในระบบวิญญาณที่ไม่สงบที่ตามหลอกหลอนจากการฆ่าครั้งแรกอาจผลักดันให้ฆาตกรทำซ้ำอาชญากรรมด้วยความบ้าคลั่งและความหวาดกลัวในจิตใจ คำอธิษฐานกระซิบในภาษาอีสานอาจเป็นคำขอความช่วยเหลือหรือคำสารภาพบาปในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตพวงมาลัยดอกมะลิที่ถูกกำไว้แน่นอาจเป็นสัญลักษณ์ของความรักความบริสุทธิ์หรือความหวังที่ถูกบดขยี้ข้อความที่พิมพ์ค้างไว้ครึ่งๆกลางๆถึงแม้อาจเป็นคำอำลาที่แสนเศร้าหรือคำขอโทษที่ไม่ทันได้กล่าว เลือดที่ไหลนองผสมกับกาแฟเย็นอาจเป็นภาพที่ติดตาและหลอกหลอนผู้ที่พบศพไปตลอดชีวิตแมลงที่ไต่ตอมพระเครื่องอาจเป็นเครื่องเตือนใจถึงความไม่จีรังของชีวิตและความแน่นอนของความตายกลิ่นสารเคมีของยากำจัดศพอาจเป็นกลิ่นที่น่าสะอิดสะเอียนที่จะตอกย้ำความโหดเหี้ยมของการกระทำในที่สุดแม้จะมีความผิดพลาดและความอยุติธรรมมากมายในกระบวนการสืบสวนและพิจารณาคดีความทรงจำของรีเบคก้า มิดเดิลตันยังคงอยู่ยงคงกระพันเรื่องราวของเธอเป็นเครื่องเตือนอนใจถึงความเปราะบางของชีวิตและความสำคัญของการแสวงหาความจริงและความยุติธรรมความรักและความสามัคคีของชุมชนที่หลั่งไหลมาสู่ครอบครัวของเธอเป็นแสงสว่างในความมืดมิดแม้ว่าฆาตกรจะหลบหนีการลงโทษที่สาสมไปได้แต่เรื่องราวของรีเบคก้าจะยังคงถูกเล่าขานต่อไปเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดแต่สำคัญเกี่ยวกับความล้มเหลวของระบบ และความมุ่งมั่นของผู้ที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมความหวังที่จะเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นในวันใดวันหนึ่งยังคงริบหรี่อยู่ในใจของผู้ที่รักเธอและเรื่องราวของรีเบคก้าจะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนต่อสู้เพื่อโลกที่ยุติธรรมและปลอดภัยมากขึ้นแม้ในเงามืดมิดของความสูญเสียความรักและความทรงจำจะยังคงส่องสว่างนำทางไป